สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วงเย็นๆนะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาที แดดเปรี้ยงๆเลยฮะยามเย็นวัน เสาร์อะ <laughs> ก็จะได้นะ วันเสาร์ที่สิบแปดอะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดละ
Okay.
ขี่ไปเล่าไปกับน้องไส้เช่นเคยฮะมาดูกันสิว่ายามเย็นวันนี้เราจะเจออะไรบ้างระหว่างทาง เกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเนี่ยเฮ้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 ย เกิดอะไรขึ้นทุกคน อุบัติเหตุอีกแล้วจุดนี้อีกแล้ว โอ้ นอนเลยอ่ะน่าจะหนักเยอะ จุดนี้อีกแล้วฮะ อืมเนี่ยฮะสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นอีกแล้วฮะโอ้กะ กะช้าเนี่ยผมเจอเคสอุบัติเหตุ สามรอบเลยนะโอ้โหประเดิมตั้งแต่ต้นปีนี่ โอ้ตายเลย น่าจะเจ็บหนักเลยเมื่อกี้ นอนเลยฮะ เสียหลักลงข้างทางหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าโดนรถเบียดนี่แหละเมื่อกี้ อุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุคือสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดนะ ก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าเราประมาทนะ บรรยากาศหลังเลิกงานวันนี้แหมไม่ค่อยดีเลยวันนี้ ต้องขี่รถแบบระมัดระวังแล้ว <laughs> อันตรายอันตรายอันตรายโยสุกาตัวโลคาวิทูลโอ้โหนี่มาพร้อมบทสวดเลยนะ โอ้ยตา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 ย บรรยากาศช่วงเย็นๆนะช่วงเลิกงานที่นิคมอมตะนครชลบุรี ขี่ไปเล่าไปนะ ยามเย็นวันนี้เราจะเจออะไรบ้างฮะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโอ้ถุงอะไรเนี่ยกระจัดกระจายเต็มเลย วันเสาร์ก็รถเยอะอยู่ฮะวันนี้ ถือว่าเยอะฮะถ้าแบบนี้ มอเตอร์เวย์ก็คึกคักฮะ ทั้งขาเข้าขาออกฮะ ลมค่อนข้างแรงฮะเย็นวันนี้ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่สามสิบเอ็ดองศา ลมเย็นสบายวันนี้ทำงานสบายสบาย ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย ลมเย็นเจี๊ยบเลยฮะถ้าอยู่ด้านในโรงงาน เรื่อยๆชิวๆครับวันนี้เออสิบล้อใจเย็นเลย อุ้ยหอมหอม หอมลูกชิ้นทอด เข้าสู่ซอยอะ น่าจะปลอดภัยนะซอยเนี้ย โอ้ไม่มีรถเลย โอ้โหซอยข้างหน้านี่รถเยอะ โอเคได้จังหวะพอดีเลย โอ้แดดนี้มันมันจ้าซะเหลือเกินนะฮะ เนี่ยแดดหน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละมันไม่มีเมฆเลยทุกคน โอ้โห โอ้ สุดหล่อครับเมื่อกี้ Xmax เทาอะ อืมเสียงบึ้มบึ้มเลยอะ หล่อเอาเรื่องเลยครับเมื่อกี้ โอ้ข้างหน้าตัวหล่ออะ ฟอร์ซ่าแดงทุกคนฟอร์ซ่าแดง โอ้ฟอร์ซ่าแดงไปแล้ว ฟอร์ซ่าแดงก็หล่อเรื่องเหมือนกันนะ โอ้ ส่งลุงอะ ฟอร์ซ่าส่งลุง ส่งลุงก็ซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ป้ายแดงด้วย วันนี้เนี่ยเจอแต่อุบัติเหตุนะเรื่องแปลกๆเลยวันนี้ เข้าได้หรือเปล่าเนี่ย แคบไปไหม โอ้ฟอร์ซ่าส่งลุงเมื่อกี้ อืมดูแล้วเจน่าจะไม่ไปนะ อ่าผมไปเอง แค่นี้สบายมากอะ มุดอย่างเดียว โอ้มุดได้ไหมเนี่ย ได้อยู่แล้ว <laughs> สบายมาก Forza ผมต้องคันแรกฮะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจโอ้ถ้าผมไม่กำเบรกคอยดูนะคอยดูกล้องหน้าผมนะกล้อง X สี่ ผม โอ้โหสั่นแรงมากฮะ ต้องกำเบรกช่วยนะไม่งั้นมันจะสั่นนะ โอ้ Pcx โอ้รอรอสองคันเลย ทรงสวยอะ บรรยากาศที่กลางสี่แยกดอนหัวฬ่อชลบุรีอะ ก็คึกคักเหมือนเดิมอะสี่แยกเนี้ย ชมรถหล่อๆไปก่อนนะ มีรถหล่อๆให้ชมไหมเนี่ยวันนี้นั่นไงมาแล้ว Xmax แดงทุกคน โว้ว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  เต็มระบบฮะ บึ้มบึ้มเลย ลั่นนะ อืม Pcx นี่จัดทรงสวยนะ แต่ก็ได้แค่สวยอะไม่แรงหรอก เพราะผมก็เคยขี่มันมา เน้นสวยเน้นหรูเน้นเท่อะ Pcx อะ เน้นแรงเน้นเท่อะก็ต้อง Forza ของผมก็ต้อง Forza อยู่แล้วเพราะผมชอบรถเร็วรถแรงอะ Pcx มัน มันไม่ได้ทุกคน มันไม่เหมาะกับผมอะ ร้อยยี่ยังยากเลยนะ <laughs> ถ้ารถเดิมๆนะ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวรอกันนะเราจะทำการเลี้ยวขวา ต้องปฏิบัติตามกฎนะช่วยลดอุบัติเหตุเมื่อกี้ก็เจอไปแล้วหนึ่งเคสนะ เคสของผู้หญิงนะเมื่อกี้ ผู้หญิงนี่เขาขี่รถเขาไม่ค่อยเปิดไฟเลี้ยวหรอกฮะ เวลาจะเลี้ยวก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกคน รถที่ตามหลังเรามาก็จะได้รู้ว่าเราทำการเลี้ยวนะจะได้ชะลงชะลอหน่อย ไม่ใช่จะเลี้ยวก็เลี้ยวเลยมันไม่ได้ฮะ โอ้โหวันนี้มาบ่นเลยครับวันนี้บ่นอะไรก็ไม่รู้ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะ ที่ถนนสายพนัสนิคมชลบุรีขาเข้าเมืองนะ บรรยากาศแดดโอ้โหร้อนแรงมากนะ โรบินสันไลฟ์สไตล์ก็ รถเยอะเลยวันนี้ ซุกี้เท่าแก่บิ๊กก็ คนเต็มร้านเช่นเคยอะ ของอร่อยเนาะใครก็อยากจะกิน โอ้ส่งลุงอะ Forza ส่งลุงอะ เรียกส่งลุงบ่อยๆก็ไม่ดีนะทุกคนมันกระทบกระเทือนนะ <laughs> กระทบกระเทือนคนขี่อะ รู้สึกว่าแก่ขึ้นเยอะถ้าบอกว่าส่งลุงเนี่ย ส่งลุงอีกแล้ว <laughs> ส่งลุงนี่แรงจริงนะ อย่างว่าทรงมันลุงไงทรงลุงของผมมันทรงซิ่งทรงเท่ก็ต้องขี่เท่ๆชมหล่อๆไปจะไปขี่เร็วเดี๋ยวคนอื่นก็มองไม่เห็นนะว่ารถเราหล่อ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ <laughs> เออ มันก็จริงเนี่ย ถ้ารถเราไม่หล่อเราก็ต้องรีบไปอะ <laughs> คนอื่นจะได้ไม่ต้องมอง รถหล่อๆเท่ๆก็ต้องขี่ช้าๆ บรรยากาศในซอยบ้านเราอะเขามาทำอะไรกันเนี่ยมาเรียนขับรถเหรอ โอ้นาวิกก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลย นาวิกจริงหรือเปล่านะ นะใกล้จะถึงบ้านผมแล้วทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็มีเคสอุบัติเหตุโอ้หนึ่งเคสนะก็ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้นี่ไงฟอร์ซ่าทรงลุง <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ